นั่งเครื่อง
เตรียมทำความสะอาดบ้านกันแล้ว
18
บุญวันผะเหวดวันที่ 29 สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดุษณีสปาชาแนลค่ะ
รับทรัพย์ได้มื้อนี้ เตรียมรับทรัพย์ได้มื้อนี้เดี๋ยว มื้อนี้เสียเงินแสน
เอาเงินแสนมื้อนี้วันพุธบ่ ให้มันหมานนำแหน่
ข้อยว่าจั่งใดเลขก็เบิ้ลว่ะ
อย่าฟ้าวเว้าเรื่อง
บ่สี่บ่สี่สี่กับหกหกนี่ล่ะ
อย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้า
ข้อยสิใส่มันตัวละพันมื้อแลงนี่
สิมาจอบหมานนำอยู่ดอก เดี๋ยว ไม่น้อย เอาบักม่วงปีนี้มันคือบ่เป็นดอก เอ้อ มันเป็นจั่งใดปีกายมันคือดกคักแท้
เขาบ่ได้แย่ไข่มดแดงมึงเนาะ
แย่เบิ่งแหน่
เอาไม้แย่เบิ่งสิได้บ่เนาะ
แย่ก็ มาอัน นี่บ่ต้นอัน บ่ทันได้แย่บ่นี่
บ่ตัวนี้
จัดการเถอะแม่
แย่แตะมือ
เตรียมทำความสะอาดบ้านที่ไปมีบุญบ้านค่ะ บุญ ผะเหวดวันที่29เนาะ
โอ้ยมันเอาไป
ฮะ
เพิ่นกวดดินคืนเฮียนเพิ่น
ค่ะหัวข้อบางคลิปก็อาจจะไม่มีสาระ แต่ไอหัวข้อที่มีสาระข้างในอาจจะไม่มีสาระก็ได้ แล้วพวกเราก็ติดตามกัน ตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดุษณีสปาชาแนลนะคะ ทำงานส่งเจ้านายสักหน่อยนึง ฮะ
แรงปฐมบ่แรง โอ้ระเบียบระเบียบ
ไปล่ำใสหมือแรง
แรงน้ำทุกผู้ขับปุ่นแหม่
ใกล้ๆนี่ตัวนี้
นั่นไปบ่
โอ้
ทำคลิปบ่
อยากไปอยู่นั่นแล้วคัน รถบ่แน่น
บ่แม่นแล้วรถมันก็มีแต่คันนี้ล่ะก็เพื่อให้หมอแคน ข้างหลังมันก็ว่าง
ไปว่างๆไปอยู่ดอกไปไล่สด หมอลำกุดข้าวปุ้นแม่นบ่
ไปรำกับนางเอกเก่าเพิ่นตัว
นางเอกใดล่ะ
สาวแพงศรี
ว่ามัน กับต้นอ้อบ่ได้ลำนำกันดนแล้วเนาะ
แม่นงานบ่เข้า
มันแล้วแต่เจ้าภาพเลือกเนาะ
แม่น
ส่วนมากเพิ่นก็สิเรียก
ยายอ้อเลาเป็นสายเด็กน้อยอยู่เขาก็สิเลือกจับแต่คู่เด็กน้อยใส่วรชัย
จับ ต้นอ้อคู่กับวรชัยเพราะว่าเราเป็นสาววัยรุ่นอยู่ หมอลำสายยนต์นี่ส่วนมากเขาสิจับคู่ใส่หมอลำทองแปน กับหมอลำบรรจง
ท้องแปนก็ไปทวงเงินอยู่มื้อนี้ ก็ตาหน่ายเพราะว่า ก็ว่าย้านเหี่ยวอยู่วางสิล่ะมาหา
เฮ้ย <laughs>
ความจริงแล้วผู้ใหญ่บ้านต้องบอกแต่แรกเลย บ่แม่นว่า ลงบันทึกประจำวันเลย เออ บ่แม่นว่าพระผู้นี้บ่ปรึกษาหมู่ก็เหมือนพระเข้าชอบแหม
ทำความสะอาดค่ะ บุญผะเหวดวันที่ 29
เอาลงคลองนำบ่
บ่ไหม้ดอก เอาลงคลองเฮ็ดหยัง มันก็อั้นคลองน้ำแล้วเนาะ มันอั้นคลองน้ำ ทำความสะอาด รอบๆ บริเวณบ้าน